สุภาพบุรุษ แปด ริ้วนะฮะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก็ปีนี้ก็มีเป็นรุ่นอ่าสี่ห้าศูนย์ครับสี่ห้าศูนย์
อวตารสี่ห้าศูนย์
อวตารแค่ใช่อวตารแค่สี่ห้าศูนย์สองคัน
สองคันด้วยกัน
แล้วก็จะมี Super Open ที่ที่สุดของอู่สลายครับคันหนึ่งครับ
ซึ่งคันนี้ก็เป็นเครื่องยนต์ที่ติดตั้งเทอร์โบมาเล็กน้อย
ใช่ครับ
ปีนี้ก็เรียกว่าเป็นปีหนึ่งที่ความพร้อมอาจจะไม่ได้พร้อมที่สุด
ใช่ครับ
แต่เข้าร่วมการแข่งขัน
ครับ ก็ฝาก เอฟ ซี นะครับติดตามครับ ปีนี้ก็อ่ากลับมาสู่สนามแล้ว เดี๋ยวอ่าอีกหลายๆสนามก็จะมาให้เห็นแล้วก็จะพัฒนาอะไหล่สินค้ากันไปเรื่อยๆครับก็ปีนี้อาจจะได้เจอกันบ่อย
กูบอสกูกูจะทำให้เด็กมันดูเจ็บกูบอสกูกูจะทำให้พวกมึงดูเจ็บกูบอสกูกูแม่งโหดแม่งทุกอนูใครๆก็ต้องเรียกว่าลูกพี่แม่งทุกอนูเจ็บกูบอสกูกูจะทำให้เด็กมันดูเจ็บกูบอสกู
วันนี้อยู่ที่สนาม บุรีรัมย์ Dragster Track นะและในรายการแข่งขัน เอ็น จี โอ Superfast สองพันยี่สิบห้า และผมอยู่กับทีมแข่งชั้นนำอีกหนึ่งทีมนะที่เรียกว่าลงทำการแข่งขันในรุ่น ที่หลายๆคนติดตามชมนะสุภาพบุรุษ แปด ริ้วนะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ แนะนำตัวเองด้วยทีฮะน้องชาย
อ่าสวัสดีครับผมเต้าหู้แปดริ้วนะครับ ก็ หลายๆคนก็อาจจะรู้จักบางคนก็รู้ไม่รู้จัก
อืม
<laughs> ครับ
ก็อาจจะมีในช่วงของการห่างหายจากการแข่งขัน
ใช่ครับ
แต่วันนี้เนี่ย พี่มาแวว มาวันนี้เนี่ยเอารถรุ่นอะไรมาทำการแข่งขันบ้าง
ก็ปีนี้ก็มีเป็นรุ่นอ่าสี่ห้าศูนย์ครับสี่ห้าศูนย์
อวตารสี่ห้าศูนย์
อวตารแค่ใช่อวตารแค่สี่ห้าศูนย์สองคัน
สองคันด้วยกัน
แล้วก็จะมี Super Open ที่ที่สุดของอู่สลายครับคันหนึ่งครับ
ซึ่งคันนี้ก็เป็นเครื่องยนต์ที่ติดตั้ง เทอร์โบมาเล็กน้อย
ใช่ครับ
ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องความพร้อมกันหน่อย แล้วก็มาดูว่าปีนี้จะมีกิจกรรมอะไรบ้างสำหรับทีมงานเต้าหู้แปดริ้ว
ครับ
แล้วก็วันนี้สำหรับใครที่ดูคลิปนี้นะของพี่เต้าหู้เนี่ยเมื่อกี้ใจดีด้วยนะมีเสื้อมาให้กับน้องๆ เอฟ ซี แฟนคลับที่ดูวิดีโอนี้อยู่
ครับ
เป็นเสื้อแข่งของพี่ฮู้เองเลย
ครับ
นะครับ ซึ่งจะแจกให้กับน้องๆ เอฟ ซี นี่คือตัวนี้ที่ใส่อยู่
สวัสดีครับ
แจกให้น้องๆที่แชร์วิดีโอนี้แล้วก็พี่ฮู้ก็มาเลือกนะ
ครับ
ว่าใครที่แชร์วิดีโอนี้ออกไปนะครับเสื้อนี่ด้านหน้าก็แบบที่พี่ฮู้ใส่อยู่นะ
ครับ
นี่แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นนี่เลยครับ ก็จะเป็นลายที่คอลเลกชันสำหรับการแข่งในปีนี้
ใช่ครับ
โดยเฉพาะเลยกติกาง่ายครับก็แค่แชร์วิดีโอนี้แล้วก็แคปเก็บไว้เป็นหลักฐาน
กด กดไลค์กดแชร์
นะเวลาที่เราไปสุ่มเลือกในแชร์นะครับ
อะไร ครับ โช้คดีแบรนด์ไทย โช้คไทยต้องโอเคดี
ความพร้อมเป็นยังไงบ้างดีกว่าน้องชายตอนนี้
ความพร้อมตอนนี้ก็อยู่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว
แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ อีกแปดสิบอีกยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็คือไม่ได้ไม่ได้ซ้อม
อ๋อคือรถเนี่ยทำเสร็จแล้ว
ใช่ครับ
เหลือในเรื่องของการลงพื้นเก็บ
ใช่ครับ
รายละเอียด
ใช่ครับ
ปีนี้ก็เรียกว่าเป็นปีหนึ่งที่ความพร้อมอาจจะไม่ได้พร้อมที่สุด
ใช่ครับ
แต่เข้าร่วมการแข่งขัน
ครับ
ในส่วนของรุ่นที่เราเลือกลงเนี่ยใน สี่ห้าศูนย์ อวตารก่อนเลย
ตอนนี้รุ่น สี่ห้าศูนย์ ก็คือจะเป็นตัวนี้ครับอวตารแคะใช่ แล้วก็จะมีพวกแคมพวกอะไรเงี้ยก็จะเป็นของโรงงานทีเบอร์เป็นเป็นทีเบอร์ที่ผลิตเครื่องจักรตรงนี้ก็คือเรามา collab กัน
คือทีเบอร์นี่คือ
โรงงานผลิตเครื่องจักร
เครื่องจักรที่ใช้ผลิตอะไหล่รถแข่ง
ใช่ ใช่ครับ
ที่พี่ผู้ใช้งานอยู่
ใช่ครับ ก็คือกำลังปีนี้ก็พัฒนากันไปเรื่อยๆก็คือว่าอ่าจะมีพวก
อ่า
camshaft แล้วก็มีพวกอ่ากัดแข้งกัดอะไรเงี้ยแล้วแต่เครื่องมือที่เรามีอยู่ตรงเนี้ยสามารถทำได้หมดทุกอย่าง
อ่า
ครับ
ก็เรียกว่าพี่ผู้จะรับผลิตแหละ
ครับ
ง่ายๆ
ใช่ครับ
ปีนี้มาในธีมรถแข่งสีเทาน้ำเงิน
ใช่ครับ
แต่ล้อนี่เป็นสีชมพูนะไม่มีแบบว่าหวานแหววมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งแบบว่าสไตล์พี่ฮู้นี่ต้องแบบเป็นคนเลือกทำรถแข่งที่แบบว่ามีสีสันที่แบบหวานแหววมาตั้งแต่เรียกว่าหลายๆปีแล้ว
ชมพู มันมี ครับ
ตอนนี้เนี่ยรถใช้วงล้อไอตองทรงอะไรสีอะไรบ้างน้องชาย
ตอนนี้ครับก็จะเป็นอ่านี่เลยคันนี้จะเป็นห้าเหลี่ยมครับห้าเหลี่ยมหน้าหลังใช่แล้วก็คันนี้ก็
ครับ สี่ห้าศูนย์คันนี้เป็นห้าเหลี่ยมหน้าหลังเลย
ใช่ใช่ครับ แล้วคันนี้จะเป็น
แล้วคันนี้
เอ็ม ที
หน้าหลัง
ใช่อะใช่ครับหน้าหลัง
แต่ที่ผมเห็นพี่ฮู้แปลกๆกว่าคนอื่นเนี่ยล้อหลังรู้สึกว่าจะแอบโตเล็กน้อย
ก็อันนี้
เป็นล้อไซส์อะไรก่อนสำหรับ สี่ห้าศูนย์เนี่ยบล็อก สี่ห้าศูนย์
สี่ห้าศูนย์ตอนนี้ก็เป็นบล็อกล้อเป็นอ่าหนึ่งหกครับ
มันขนาด หนึ่งจุดหก
หนึ่งจุดหกครับ
ก็เรียกว่าเป็นไซส์ที่ใหญ่กว่าปกติที่เพื่อนๆใช้งานกันอยู่
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็ไปในส่วนของเจ้า Super Open ที่สุดของอูละไลซับเทอร์โบกันบ้าง
ครับ
นะเป็นยังไงขนาด
ตอนนี้ขนาดก็น่าจะเป็นหนึ่งสอง หลังจะเป็นสองหนึ่งห้าครับ
สองหนึ่งห้า
สองหนึ่งห้า
นี่คือขนาดเรียกว่าใหญ่ผิดมนุษย์มา
ใช่ครับ
ทำไมถึงต้องเลือกใช้ขนาดนั้นดีกว่า
เพราะว่ารุ่น Super Open นะครับมันจะมีรถจะ torque จะเยอะ แล้วก็รถน้ำหนักตัวรถมันจะเบา
ครับ
เวลาเป็นรถรถเทอร์โบเสร็จปุ๊บมันจะมี boost มา
อืม
พอ boost มันมาเสร็จปุ๊บกลายเป็นว่ามันจะฟรีทิ้งหมดเลยใช่ เพราะว่าถ้าเราใส่ล้อหนึ่งสองหนึ่งสี่ล้อมันจะดึงขอบยางยางมันก็จะโค้งมามันจะจะกินไปเต็มหน้า
อืม ครับ ก็เรียกว่าเป็นการเซ็ตกระทะกับยางแล้วก็หน้าสัมผัสพื้นให้ได้มากที่สุด
ใช่ครับ
ใช้งานวงล้อสตองเนี่ยมาตั้งแต่เมื่อไหร่อ่า
อ่าตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วก็ น่าจะมีโอ้ตั้งแต่ไอ้ตองมาแรกแรกๆเลยครับช่วงแรกๆเลยแรกๆเลย
ครับ อยากจะถามถึงประสบการณ์การใช้งานของวงล้อสตองหน่อยครับว่าเป็นยังไงบ้าง
ก็อ่าวงล้อตองก็ นิ่งครับ แล้วก็เบาอีกอย่างนิ่งเบาแล้วก็อ่าแข็งแรง ทนทานครับ
สำหรับการเตรียมตัวเป็นยังไงบ้างพี่ฮู
เออเตรียมตัวก็ตอนนี้ก็พร้อมแล้วครับเหลืออย่างเดียวก็คือตอนซ้อม แล้วก็แต่อ่าระบบการซ้อมตอนนี้คือรถเราก็จะได้เปรียบคือเรื่องกล่อง อี ซี ยู
ครับ
ใช่เป็นกล่องแม็กเราสามารถถ้ารถเครื่องฟรีแล้วปุ๊บเราจะ จูน traction ได้ แล้วก็วิ่ง run ต่อ run ก็สามารถเก็บ เอ เอฟ run ต่อ run ได้
อ่า
ใช่
เดี๋ยวเราจะพาไปดูการ test ทดสอบเครื่องยนต์ นะโดยปั่นไดโน่
ครับ
ในการทำงานขนาดนี้เนี่ยเชื่อว่าไม่ได้ง่ายเลยนะครับก็อยากให้พี่วัวขอบคุณผู้ร่วมทางแล้วกันที่เรียกว่าฝ่าฟันอุปสรรคมาด้วยกันแล้วนะ
ครับ ก็อ่าขอบคุณสปอนเซอร์ครับปีนี้ก็มีหลาย ๆ เจ้าที่เข้ามาช่วยเหลือนะครับก็คืออ่าอย่างแรกก็คือโรงงานทีเบอร์ที่ผลิตเครื่องจักรทีเบอร์ไทยแลนด์แล้วก็จะมีอ่าวงล้อตอง
ครับ
แล้วก็กล่อง Mac อี ซี ยู นะครับแล้วก็มีโช้ค โอ เค ดี แล้วก็ เอ็น เค Racing ครับแล้วก็โอซากิลุงแล้วก็ทีมงานลุงเอ็กซ์ทุกๆคนครับ
ครับแล้วมันมีอีกเด็กหนึ่งไอ้ที่มันกระโปงกระโหลกกะลาที่มันชอบปั่นไดโน่แล้วทำให้รถพังอะไรกันนะขอบคุณมาหน่อยอะ
อ๋อ โจ โจมือระเบิดครับ
เออโจ้มือระเบิดนะ
<laughs> มือระเบิดครับสังหาร
จากโจ้เลี้ยวแท็กเปลี่ยนเป็นโจ้มือระเบิดแล้ว
สังหารหมู่เลย
นะครับก็
<laughs>
ฝากไว้ด้วยสำหรับใครคิดให้โจ้ปั่นคิดดีๆทำเครื่องให้เหนียวแล้วถ้ามันผ่านมือมันไม่ได้นี่เรียบร้อย
ใช่ เออ อยู่แน่นอนผมผมจะอยู่ทุกคัน
นะครับ อ่า
เออ
ตอนนี้ก็จะมีอีกเรื่องหนึ่งสุดท้ายเนี่ยสำหรับวันนี้เนี่ยก็ ในส่วนของ กระแสดราม่าที่ อยู่ใน TikTok ตัวนี้พี่ฮู้เคยดูไหมเดี๋ยวผมมีคลิปให้พี่ฮู้ดูนิดนึงก็คือ
ครับ ครับ
เรื่องของวงล้อตอง
ครับ
นะครับมี น้องๆโพสต์คลิปว่าเอ้ยล้อสวัสดีครับนายเล็กเมืองนนท์ครับ
ครับ
ใช้ไม่ได้ใช้งานจอดอยู่นะครับยางแตก
ครับอืม
ระเบิด ขอบแยกกลางเลย
ครับ
นะความคิดเห็นของพี่ฮู้คิดเห็นว่ายังไงบ้างอันนี้คือเคสแรกคือจอดและ
จอดแล้วล้อแตกใช่ไหมครับ
ล้อแตก
อันนี้ขับเป็นล้อตัวไหนครับล้อตัว เอ็มทีอ๋อ
เอ็มที
เอ็ม ที
พี่
มา
จากประสบการณ์ใช้งานพี่ฮู้เป็นไงเคยเห็นเคยเจอบ้างหรือเปล่า
ตรงนี้ยังไม่เคยเจอครับตรงนี้ก็คือที่จะเจอถ้าเจอปัญหาอย่างนี้ได้ก็คืออาจจะดึงที่ลวดตึงไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็
อืม อ่า
ใช่ดีดึงตึงขันที่ลวดตึงไปเงี้ยกลายเป็นดึงล้อ เพราะว่าอันนี้มันจะมันแตกรอยร้าวมาเป็นระหว่างซี่ลวดร่องรูซี่ลวดตรงนี้ครับ
ก็ให้น้องๆไปลองเช็คดูใช้วิจารณญาณในการรับชม
ใช่ครับ
แล้วก็อีกพี อี พี หนึ่งก็คือเป็นเรียกว่ารถที่ใส่วงล้อเอสตองใช้ขับขี่ แต่ว่ายังไม่เรียกว่าไม่ได้มีการชนไม่ได้มีการกระแทกใดๆทั้งสิ้นแล้วเกิดกระทะล้อแตกอ่านี่
ครับ ครับ
ให้พี่ฮู้ได้ดูคลิปก่อน
อืมครับ อันนี้ก็อาจจะเกิดอ่าบางทีอาจจะเกิดอย่างที่
อันนี้ไม่ได้กระแทกหลุมไม่ได้ตกหลุม
ก็อย่างที่ผมบอกก็คืออาจบางทีตั้งที่ลวดขัดตึงไปอย่างเงี้ยมันจะมีความดึง
ครับ
ใช่เพราะว่ามันแตกระหว่างตรงร่องที่ลวดตรงนี้มากกว่าใช่ครับ
โอ้ ฝากไว้เป็นวิจารณญาณในการรับชมนะครับ แล้วก็สำหรับเพื่อนๆที่ดูอยู่ ที่ใช้วงล้อตองแล้วไม่เคยมีปัญหาลองมาช่วยตอบคำถามด้วยแล้วกันนะครับ
ครับ ได้ครับ
ก็สุดท้ายสำหรับวันนี้นะ ในเรื่องของการแข่งขันฝาก เอฟ ซี แฟนคลับติดตามชมติดตามเชียร์หน่อย
ก็ฝาก เอฟ ซี นะครับติดตามครับปีนี้ก็อ่ากลับมาสู่สนามแล้วเดี๋ยวอ่าอีกหลายๆสนามก็จะมาให้เห็นแล้วก็จะพัฒนาอะไหล่สินค้ากันไปเรื่อยๆครับก็ปีนี้อาจจะได้เจอกันบ่อย
ก็เรียกว่าร่วมการแข่งขันมากขึ้น
ใช่ครับ
แล้วก็อยากให้เพื่อนๆได้ติดตามชม แล้วก็ติดตามเชียร์พี่เต้าหู้แปดริ้วกันด้วย
ใช่ครับ
นะครับ ไปติดตามชมการแข่งขันของพี่เต้าหู้แปดริ้วกันเลยดีกว่าว่าจะ มันดุเดือดแค่ไหนไปรับชมกันเลยครับไป let's go
โอ้เจษฎาลีหยงนะครับ โอรอเอสตองตัวนี้
นี่ครับ อีกหนึ่งรันครับรันสุดท้ายครับจิมมี่
ครับ
เวฟเทอร์โบ
เวลา เวลา เทอร์โบแล้วมันต้อง จี๊ดจ๊าดแล้ว
อย่าจี้ตูดจะบูทมา
อยาก โอ้โหอยากสเล็งนะ
ติดสักหน่อยนะอยากดู
มาแล้วครับติดแล้วครับ
อ่าจอที่ตอนที่จะให้ระเบิดอีกนะครับ
โอ้โหนอนนอนอยู่ใช้ภาพชาร์จเลยครับ
วันนี้ที่ขับเป็นร้อยรอบครับ
ดึงหัวภรรยาตกเตียงเลยครับคุณครับ
อ้าว ไปมาดูปลาย
ยกอีกแล้วครับ
เอาโอ้โห อยากเห็นนะแต่ก็ดีๆครับ
ไม่มีเวลา
ไม่เป็นไรครับพัฒนากันต่อไป เช็คครับว่าเกิดอะไรขึ้น
ทุกสนามไม่ต้องถาม We'll kill this shit อย่ามาย้ำหนึ่งในสาม We'll kill this shit King Brad We'll kill this shit King Brad.